รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ News Connect มา Connect คน Connect ข่าว กับดิฉันณภาสิริอาชาวัฒนาค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้ News Connect มีข่าวสารสาระความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เรื่อง สสอ รวมพลังผู้เชี่ยวชาญการจัดการของเสีย จัดทำโดยศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตราย หรือ สสอ ค่ะ คุณผู้ฟังคะขยะเป็นปัญหาระดับโลกและเป็นสาเหตุสำคัญของภาวะโลกร้อนดังที่เราทราบกันนะคะ ซึ่งการแก้ไขและบรรเทาปัญหาจะต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วน สำหรับบทบาทของ สสอ ในฐานะนักวิชาการที่มุ่งเน้นการจัดการสารและของเสียอันตราย เล็งเห็นว่าการพัฒนางานวิจัย เพื่อสนับสนุนให้เกิดการจัดการขยะและของเสียอย่างมีประสิทธิภาพนั้น จะต้องอาศัยองค์ความรู้และประสบการณ์ของผู้เชี่ยวชาญ ในลักษณะพหุวิทยาการ ซึ่งในปัจจุบันมีนักวิชาการในสถาบันอุดมศึกษาทั้งในและต่างประเทศ และผู้ปฏิบัติงานตามหน่วยงานองค์กรต่างๆ จำนวนมากที่มีประสบการณ์เกี่ยวข้องกับการจัดการขยะและของเสีย แต่ยังไม่มีหน่วยงานใดที่เป็นศูนย์กลางในการรวบรวมข้อมูลอย่างเป็นระบบ และนำออกเผยแพร่ให้เกิดการบูรณาการในการพัฒนางานวิจัยร่วมกัน ด้วยเหตุนี้ศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายหรือ สสอ จึงได้ดำเนินงานโครงการศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญหรือ Hub of Talent ด้านการจัดการของเสียเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือ วช ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีเป้าหมายในการสร้างเครือข่ายนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญ โดยจำแนกข้อมูลและกลุ่มวิจัยตามความชำนาญ นำเข้าระบบฐานข้อมูลทำเนียบผู้เชี่ยวชาญ เผยแพร่บนเว็บไซต์ของศูนย์ โดยที่แต่ละกลุ่มนักวิจัยจะกำหนดเป้าหมาย ศึกษาปัญหาช่องว่าง เพื่อนำไปสู่การเสนอโจทย์วิจัย และร่วมกันผลักดันให้เกิดการทำวิจัยร่วมกันในเชิงบูรณาการระหว่างนักวิชาการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคธุรกิจ และประชาชน องค์กรอิสระต่างๆ ค่ะ ร่วมกับนักวิชาการในต่างประเทศโดยมีเป้าหมายสูงสุดในการขับเคลื่อนให้ประเทศไทย เป็นศูนย์กลางกำลังคนระดับสูงของอาเซียนในการกำจัดขยะและของเสีย ทั้งนี้โครงการได้แบ่งกลุ่มงานตามประเภทของของเสียออกเป็น สาม กลุ่มใหญ่ ได้แก่กลุ่มของเสียอุตสาหกรรม กลุ่มของเสียจากชุมชน และของเสียติดเชื้อ สำหรับนักวิชาการที่ขึ้นทะเบียนไว้ในทำเนียบผู้เชี่ยวชาญของศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญนอกจากจะได้โอกาสพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้ที่ทำงานด้านเดียวกันแล้ว ทางโครงการยังจัดสรรทุนสำหรับการพัฒนายกระดับศักยภาพบุคลากร ผ่านเวทีการประชุมและฝึกอบรมทั้งในและต่างประเทศ สสอ จึงขอเรียนเชิญนักวิชาการหรือผู้ปฏิบัติงานทุกท่านที่เกี่ยวข้องกับการกำจัดของเสีย ไม่ว่าจะเป็นนักวิจัยหน้าใหม่ หรือผู้เชี่ยวชาญในสถาบันอุดมศึกษา หน่วยงานภาครัฐหรือเอกชน เข้ามาร่วมกับกลุ่มวิจัยตามความสนใจ ภายใต้การดำเนินงานของศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการของเสียเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อรวมพลังการแก้ไขปัญหาของเสียของประเทศให้เป็นผลสำเร็จ และขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่ความเป็นผู้นำในระดับภูมิภาคด้านการจัดการของเสียในอนาคต หากคุณผู้ฟังสนใจสามารถมาร่วมสร้างประชาคมด้านการจัดการของเสียร่วมกับเรา สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการดำเนินงานของศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการของเสียเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ได้ที่คุณทิติวุฒิพงษ์พาณิชย์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง และ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง แปด สาม แปด สาม แปด ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง แปด สาม แปด สาม แปด ค่ะ และสำหรับวันนี้ขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจากศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการศาสตร์และของเสียอันตรายหรือสสอค่ะ สำหรับช่วงนี้หมดเวลาของ News Connect แล้วนะคะ คุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่เป็นประจำแบบนี้ สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect.